สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเริ่มต้นกับซีรีส์ใหม่กับการสอนในช่องนี้ผมนั่นก็คือ Virtual Production กันนั่นเองครับผมโดยในซีรีส์ Virtual Production นี้เราจะใช้กันอยู่ทั้งหมด สอง โปรแกรมนะครับนั่นก็คือ Unreal Engine และโปรแกรม Aximmetry นั่นเองครับผมเดี๋ยวอธิบายที่มาที่ไปของ Virtual Production กันก่อนนะครับหลายคนคงได้ยินมาอยู่บ้างนะครับผมคือการที่เราไม่ต้องลงไปถ่ายในสถานที่จริงในการทำงานนั่นเองครับผมโดย Virtual Production นั้นมีมานานแล้วผมสมัยของภาพยนตร์ของ James Bond นั่นเองครับผมในฉากไล่ล่ากันด้วยความข้อจำกัดของทางเทคโนโลยีในยุคสมัยนั้นเองครับผมทำให้การทำ Virtual Production ในยุคนั้นอาจจะทำให้มีอาการดูเหมือนแบบภาพลอยๆนั่นเองครับผมแต่ด้วยในยุคปัจจุบันผมเทคโนโลยีต่างๆพัฒนาขึ้นอย่างมากมายครับผมทำให้การใช้งานในฐานะของ Virtual Production นั้นน่ะแพร่หลายในวงการมากๆผมไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์โทรทัศน์งานแข่งกีฬาทาง e-sport ซึ่งงานเหล่านี้ไม่ได้จำกัดว่ามันจะต้องเป็นเหมือน Virtual Production ที่ทุกท่านเห็นว่ามันต้องอยู่บนจออย่างหนังเรื่อง Mandalorian นะครับผมเราสามารถ setting โต๊ะที่เป็น green screen เฉยๆแล้วเราสามารถจำลองที่จะเป็นสตูดิโออย่างนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับผมโดยสิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่ทำให้ Virtual Production เกิดขึ้นมาอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบันนี้ครับผมนั่นก็คือโปรแกรมอย่าง Unreal Engine ครับผมซึ่งเป็น Engine Game ทำให้งานออกมาในรูปแบบของ Real Time สามารถเกิดขึ้นมาได้จริงครับผมกล่าวเกริ่นกันไปเรียบร้อยผมมาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับผมกับ episode แรกครับผมนั่นก็คือการเตรียมโปรแกรมเพื่อใช้งานโดยใน อี พี แรกนี้เราจะแนะนำเกี่ยวกับการดาวน์โหลดและการติดตั้งสองโปรแกรมครับผมนั่นก็คือ Unreal Engine และ Aximmetry นั่นเองครับผมเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งเลยดีกว่าครับโปรแกรมแรกที่เราจะติดตั้งก็คือ Unreal Engine โดยวิธีการติดตั้งเข้าไปที่ Google แล้วค้นหาคำว่า Unreal Engine ครับคลิกที่ลิงก์แรกเลย เข้ามาก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้ ไปที่มุมขวาบนครับผมจะมีปุ่มที่เขียนว่าดาวน์โหลดอยู่ เมื่อกดเข้าไปหน้าเว็บก็จะเปลี่ยนไปที่ดาวน์โหลดครับ เดินลงมาข้างล่างผมก็จะมีปุ่มให้กดดาวน์โหลด Epic Game Launcher ครับ โดยให้ทุกคนกดโหลดลงมาเลยครับสำหรับใครที่มี Epic Game Launcher อยู่แล้ว ให้ข้ามตรงส่วนนี้ไปได้เลย เมื่อกดดาวน์โหลดตัวโปรแกรมติดตั้งมาเสร็จเรียบร้อย ก็กดติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยผม Epic Game Launcher ก็จะเด้งขึ้นมาให้เลย โดยหน้าแรกจะเป็นหน้าที่ให้เราล็อกอินเข้าไปครับผม ใครที่ยังไม่มีบัญชีนะผมก็ให้กดสมัครได้เลยครับผม โดยในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างในการสมัครผ่าน Google นะครับ โดยเราจะกดไปที่ Login with Google ครับ จากนั้นก็ Login Google ตามแบบปกติเลยครับผม เมื่อเรา Login เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับผม ให้เรากดกลับไปที่ Epic Game Launcher ครับ หน้า Epic Game Launcher ก็จะมีให้ใส่รายละเอียดต่างๆ มากมาย ผมก็ใส่ไปครับผม จากนั้นกด continue ครับ เมื่อกด continue เสร็จแล้ว Epic Game Launcher ก็จะขึ้นแสดงให้เราใส่หมายเลขรหัส ที่จะเป็นตัวยืนยันที่ทางระบบ Epic นั้นส่งไปให้ทางอีเมลครับ เราก็ใส่ตัวเลขเหล่านี้ลงไปครับ หลังจากที่เรากรอกทุกอย่างเสร็จสิ้นนะผม หน้า Launcher ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าแรกอย่างนี้นั่นเองครับ คราวนี้ให้มองไปที่ทางซ้ายครับ จะเห็นกับคำว่า Unreal Engine ครับผม กดลงไปเลย เมื่อเรากดเข้าไปครับผม ไปที่แถบทางด้านบนครับที่เขียนว่า Library เมื่อกดเข้าไปครับผมก็จะเห็นคำว่า Engine Version ครับผม ให้เรากดตรงที่ปุ่มสีเหลืองที่เป็นรูปบวกด้านหลังนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปก็จะเป็นกรอบที่เห็นตามรูปเลยครับผม ให้กดที่สามเหลี่ยมลงมา แล้วเลือกเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสองเจ็ด ครับผม จากนั้นกด install ระบบก็จะโหลด Unreal Engine ลงมาครับผม จากนั้นเราก็กดติดตั้งและรอให้ติดตั้งให้เสร็จครับผมสำหรับคำถามที่ว่าทำไมเราถึงใช้เวอร์ชัน สี่จุดสองเจ็ด ครับผม เพราะว่าตอนนี้ Aximmetry ยังไม่มีการอัปเดตสำหรับ Unreal เวอร์ชันห้า นะผม อาจจะต้องทำคลิปมาอัปเดตกันในอนาคตนะผม แต่ว่าหลักๆแล้วการทำงานจะไม่ต่างกันมากครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ใหม่ในตอนภาคหน้านะผม เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการลง Unreal Engine เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปครับผมนั่นคือเราจะไปโหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า Aximmetry ครับผม เข้าไปที่ Google ครับผม ค้นหาคำว่า Aximmetry จากนั้นกดลิงก์แรกเลย จะมีปุ่มฟ้าๆอยู่ครับผมให้กดปุ่มที่ Download Community Edition ครับ หน้าเว็บจะเปลี่ยนให้เราไปสมัครสมาชิกครับ ให้กดตรงที่คำว่า Sign up ทางด้านล่างครับ กรอกข้อมูลของเราลงไปครับ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วกดลงไป ทางระบบก็จะส่งลิงก์ยืนยันไปทางอีเมลครับผม อย่าลืมไปกดยืนยันกันด้วยนะครับ เมื่อกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยก็ล็อกอินเข้าเว็บไซต์ได้เลย หลังจากกดล็อกอินเสร็จเรียบร้อย จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาครับผม กดที่ปุ่มดาวน์โหลด Unreal Engine ครับ จากนั้นก็กดติดตั้งได้เลยครับผม Unreal Engine นี้มันจะเป็น Unreal Engine สำหรับ Aximmetry โดยเฉพาะนะผม เพราะฉะนั้นเราต้องโหลดและติดตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเรากดติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ระบบจะรีสตาร์ทหนึ่งรอบนะครับผม หลังจากที่เราติดตั้ง Unreal Engine ของ Aximmetry เสร็จเรียบร้อยครับผม ให้เรากลับไปที่หน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งครับผม จากนั้นกดดาวน์โหลด last version ครับ และกดติดตั้งไปครับผม เมื่อเรากดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม ให้มาที่หน้าจอครับ จะเห็นไอคอนของ Aximmetry ดี อี Composer ใช่ไหมครับ กดดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรมจะเด้งกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมา ให้ใส่ key license ลงไป ให้เรากลับไปที่หน้าเว็บครับผม กด Copy Key License มา และนำมาวางในกรอบนี้ครับ แล้วกด Activate Online ครับผม เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับการเตรียมโปรแกรมในการทำงานในคลิปต่อไปของเรากัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ